มาดูแผ่นความร้อน แผ่นความร้อนจะเป็นโลหะหนาแบน ซึ่งใช้ความหนาปกติการไหลของ กระแสไฟฟ้าอิเล็กตรอนถ้าเป็น เส้นลวดทรงกระบอกยาว เป็นทรงกลมทรงกระบอกนั้นอิเล็กตรอนจะไหลอยู่บริเวณพื้นผิวมากกว่าตรงกลางแล้วโปรตอนมักจะถูก ดึงไปอยู่ตรงกลางรวมกัน อิเล็กตรอนอยู่ที่พื้นผิว ส่วนการเป็นแผ่นโลหะบางถ้าบางมากแล้วอิเล็กตรอนอยู่ที่พื้นผิวในการไปกระแสไฟฟ้าว่าจะมีการวิ่งวนเวียน เป็นตัวเก็บประจุและเมื่อหยุดส่งหรือเต็ม มันก็จะวิ่งคลายออกมา ส่วนนี้อิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่ตรงแกนกลางความหนาของ แผ่นความร้อนและความหนานี้ทำให้ แรงดันที่ใช้อยู่นั้นลดลง ในการ ต่อกระแสไฟฟ้าต้องมีความต้านทาน ตัวหนึ่งที่ปรับค่าได้ในการเพิ่มและลดความร้อนอีกตัวหนึ่งเป็นความต้านทาน ที่ต่อไว้กับ ตัว แผ่นความร้อนนี่โดยตรงเลยอีกตัวนึงผ่านความต้านทานแบบนี้ทั้งสองสายของไฟฟ้ากระแสสลับที่เรามาใช้กับแผ่นความร้อน แรงดันมา 220 โวลต์แต่ว่าเมื่อเข้ามาที่แผ่นความร้อนแล้วมีเนื้อที่จำนวนมากอย่างนี้แรงดันจะลดลงเหลือประมาณ 12 ถึง 24 โวลต์ ยังไม่เกิน 36 โวลต์ และการกระดิกของนั้นจะคายพลังงานความร้อนออกมา ในการวิ่งวนเวียนอยู่ในแผ่นโลหะหนา สังเกตความมันวาวนั้นจะมีน้อยกว่า เนื่องจากแนวแกนกลางความตามความหนาแผ่ราบไปแนวตามแนวความแบนนั้น อิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่ด้านในนั้น โปรตอนต้องอยู่ด้านนอกแต่ถ้าเป็นเส้นลวด กลมๆแบบนี้ อิเล็กตรอนจะวิ่งอยู่ที่พื้นผิวมากกว่าปกติ จากนั้น แผ่นความร้อนนี้มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่นะไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่แรงดันต่ำ จากความหนาเป็นตัวเก็บประจุ อย่างหนึ่ง สำหรับแผ่น ความร้อน มีอะไรอีกใน3 นาทีเก็บตก เครื่องไฟฟ้านั้นต้องไปตรวจดูนะครับเพราะต่างๆก็ต้องไปดูของจริงไม่อาจจะผิดไปจากที่อธิบายไว้บ้าง และการส่วนใหญ่ไม่ผิดเพี้ยนกันไป ตัวนี้ความต้านทานปรับค่าได้นะ เพิ่มความร้อน มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ตลอดเวลาแล้วนี่แล้วก็ไม่ได้หุ้มฉนวนใดๆสำหรับแผ่นความร้อน นี่คือความต้านทานควบคุมแรงกระแส ทั้งปลายสายทั้งสองทาง ตัวหนึ่งเป็นค่าคงที่อีกตัวหนึ่งก็ปรับค่าได้สำหรับ เตารีด มองเข้าไฟฟ้าแล้วก็ของที่ปรับไม่ได้ ให้ใช้ตามนั้นเลยตลอดระยะเวลา เรือเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไม่ได้หุ้มฉนวนนะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ ด้านหนึ่งก็ไม่ได้หุ้มฉนวน ไฟฟ้าไหลได้ แล้วเจอ cathode paper กระดาษ gasket paper gasket metallic โลหะ metallic โลหะ rubber ยาง oil filter กระดาษน้ำมันน้ำ ในการผนึก ไม่ให้เกิดการรั่วซึม แหวนอัดกำลังดัน compressor ring แหวนป้องกัน แหวนอัดกำลังดัน compress ring แหวนกวาดน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีรูเจาะอยู่ กวาดให้ไหลกลับห้องแข้ง ในการวักใช้ข้อเหวี่ยงวัก น้ำมันหล่อเลื่อนขึ้นมาหล่อเลื่อนลูกสูบในเครื่องยนต์ขนาดใหญ่อย่างเครื่อง MTU แล้วจะมีรู ต่อเข้าไปหล่อเลี้ยงยอดสูบแต่ความร้อนยอดสูบด้วยหล่อเลื่อนพินหล่อเลื่อนสลักก็ สลักลูกสูบหล่อเลื่อน piston rod ก้านสูบ มีสัก5 นาทีก็ การ ซ่อมบำรุงตามแผนการเสนอแผน คือเครื่อง จักรกลของส่วนราชการจะใช้จนถึง32 ปีก็สมพกับกองประวัติศาสตร์ ก็บริกับอายุของบุคลากร มัตรีก็ส่วนใหญ่ก็56 ฝานะ32 50 ฝาจะเกษียณ สำหรับเมืองหลวง ตอนนี้เพิ่มสาขา2ไปที่โน่นอาจจะกลับมาในอีก40 ปี จะต้องเลือกทุบ เพื่อสร้างใหม่ไม่ต้องย้ายเมืองหลวง ท่าเรือ เรือเทียนที่สัตหีบก็มันก็ไม่ผ่านมาแล้ว40 ปียืดอายุต่อไปได้80 ปีสำหรับพระมหากษัตริย์หนึ่งพระองค์นะครับ ประมาณ100 ปี เครื่องจักรเครื่องกลเรือรบ ประมาณ2 ชุด 3 ชุด สัตว์30พระองค์30 รุ่น 3,000 ปี ดิน 2,000 คูณกิโลเมตร บวก 1,000 ล้านไร่ จ้ามีที่ดินอยู่ลูกละล้านไร่30 รุ่นก็30 ล้านไร่จาก 3,000 ปี 2,000 คูณกิโลเมตรจากนั้นก็เป็นข้าราชการในรุ่นต่อไปเป็นข้าราชการรุ่นถัดไป เมืองหลวงตอนนี้การจัดหาทดแทนโรงงานอุตสาหกรรมมาบตาพุด เขาออกมามัน40 กว่าปีมันก็อาคารก็ไม่ไหวเปลี่ยนขึ้นจากเป็นกระจับเปลี่ยนชุดนั้นแล้ว ก็ต้อง ไปที่ฝั่งตะวันตกก่อนไม่ต้องเสียภาษีเรื่องหมดด้วย ตอนอีก40 ปี50 ปีจะเวียนกลับมาที่มาบตาพุด เลือกทุบเลือกรื้อ สิ่งส่วนนั้นเก็บไว้ในงานอนุรักษ์ ของกองบริษัท หรือกรมศิลปากร บางส่วน กองบริษัทของกรม ในสังกัดของกระทรวง กรมต่างๆในกองบริษัท การสร้างเมืองหลวงการอยู่อาศัยความเป็นทรุดโทรม และการเก็บไว้เป็นกองบริษัทประวัติศาสตร์ของชนชาติ ไม่ได้ย้ายแล้วแค่ขยับเพิ่มสาขา2สำนักงานใหญ่ของบริษัทจำหน่ายห้างหุ้นส่วนไป สินค้าแบบพันรายการไปย่านพัฒนาการถึงบางละมุง ท่าเรือ 70-80 ท่าเรือสินค้าส่งออกประมาณ6 ล้านล้านบาทถ้าเป็นน้ำหนัก ประมาณ20หารประมาณ300,000 ล้านกิโลกรัมเรือหนึ่งลำ ตู้เรือ100ตู้ก็150,000 1,500,000 กิโลกรัม10 ลำ15 ล้าน ประมาณ เข้า30ออก30นะท่าเรือยัง ขนถ่ายได้วันละ5-10 ลำ5 อำเภอ 5-6 อำเภอก็ได้แล้วบางอำเภอละ5 ท่าเรือ ท่าเรือ5 อำเภอละ5 แห่งมาบตาพุดมีถึงเท่าไหร่30แต่ของเตยจนถึง มาบตาพุดเลยจนถึงหนองชิมจันทบุรีนู่น มีเรือสำหรับขนถ่ายสินค้าประมาณ70 ท่าเรือ ยันย้ายฝั่งตะวันตกก็ต้องสร้างประมาณพอๆกัน การงานเงิน บุคลากรที่เราแล้วประมาณ10 ขั้นตอนนะ งั้น น้ำหนักเรือขนส่ง ลำ120 ตู้200 ตู้ตู้15 ตัน ถ้าตัน15,000 10 ก็150,000 100 1.5 ล้าน ลำ200 ตู้ก็3 ล้าน วันหนึ่ง3,000 30,000 ตู้เท่าไหร่310 วัน100 315 วันนะประมาณนั้นแหละท่าเรือคำนวณแล้วลองคำนวณดู เราคำนวณดูท่าเรือกันไหนนะ น้ำ200 ตู้ ตู้15 ตัน 15,000 กิโล 10 150,000 100 1.5 200 3 ล้านกิโลกรัมหนึ่งลำ10 ลำ 30 ล้าน100 ลำ 300 ล้าน ตัน 300 ล้านกิโลกรัม 300 ล้านกิโลกรัม10 ท่าเรือ 3,000 ล้านกิโลกรัม100 ท่าเรือ 30,000 ล้านกิโลกรัม10 วัน 300,000 ล้านกิโลกรัม100 วัน 3 ล้านล้านกิโลกรัม300 วัน 9 ล้านล้านกิโลกรัม 6 ล้านล้านบาทนำเข้าและส่งออก 6 ล้านล้านบาทถ้า20 ขั้นตอนขั้นตอนละ1 บาท ก็เก็บเกี่ยวกับผลิตก็คุยกัน บุคลากร เวลาสวนไปเหลือ 600,000เอา2หาร เหลือ 300,000 300,000 ล้าน กิโลกรัม ใช่ป่ะ100 วัน10ประมาณนั้นเลย ลำละ 1.5 ล้านกิโลกรัม10 ลำ 15 ล้าน วันหนึ่งท่าเรือเข้าและออก2ท่าเรือ15 ล้าน10 ลำ 15 ล้าน100 ลำ 150 ล้าน10 วัน 1,500 100 วัน 15,000 300 วัน 300 วัน 45,000 มี 300,000 300,000 ล้านกิโลกรัมที่ส่งออก ก็คิดตามได้ทันเริ่มใหม่ก็ได้ ตู้ 15,000 กิโลกรัม10 ตู้ 150,000 100 ตู้ 1,500,000 200 ตู้ 3 ล้าน 1 ลำหนึ่งเที่ยว 3 ล้าน กิโลกรัม 10 ลำ 30 ล้าน 100 ลำ 300 ล้าน 100 ลำ 300 ล้าน ถ้า 100 ท่าเรือ ลำละท่าเรือละ 1 เที่ยวต่อวัน ถ้าท่าเรือละ 5 เที่ยว ได้ 500 ลำ 100 ท่าเรือ 300 ล้าน 10 100 ท่าเรือ 300 ล้านกิโลกรัม 10 วัน 300,000 100 วัน 3 ล้านกิโลกรัม โอ้ยปวดหัว ลำ 3 ล้าน 10 ลำ 330 100 ลำ 300 ล้านกิโลกรัม มีอยู่300,000 ล้านกิโลกรัม 100 ลำ ล้านกิโลกรัม 10 300 ล้านกิโลกรัม 100 ลำ 300 ล้านกิโลกรัม 10 วัน 3,000 ล้าน 100 วัน 30,000 ล้าน 300 วัน 90,000 100,000 ล้านกิโลกรัม 10 เที่ยว300 ลำ 300 100 ลำ 2 ปี 3 ล้านล้าน นั่น วันละ 100 ลำใช้กี่ท่าเรือ ท่าเรือคนถ่ายได้วันหนึ่ง ถ้าวันละ 2 ลำก็ใช้ 50 ท่าเรือ วันละ 4 ลำก็ 25 ท่าเรือนำเข้าและส่งออก ประมาณ 50 ท่าเรือ 50 ท่าเรือแล้วถ้า 5 อำเภอใจฝั่ง อำเภอละ 10 ท่าเรือ ถ้า 10 อำเภอก็อำเภอละ 5 ท่าเรือ ประมาณ 50 ท่านะจะรับขนถ่ายได้วันละ 5 ลำ 4-5 ลำขนถ่ายมาวันนั้นได้น้องได้เวลาดูลำละ 200 ตู้ แล้วในการเดินทางของแต่ละลำ เรือก็มีมา ความสามารถของท่าเรือได้เท่านั้นตามนั้นเลย 50 ท่าเรือเข้าและส่งออกนำเข้าและส่งออก